นี่ครับ นี่ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับ บรรยากาศแบบดีลมวีวี สวัสดีครับ มื้อนี้พาชมทุ่ง ชมทุ่ง ชมทุ่งหนองบัว วัดหนองเราครับ วัดหนองเราครับ วัดหนองเรา ว้าว ถึงจุดหมาย ถึงจุดหมาย ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย
แดดจ้าเลยวะ
แดดยังแบบแฮงเลย มาครับ ตามมาเบิ่ง เถียงนาน้อยคอยนาง โอ้ ได้บรรยากาศ สระน้ำครับ สระน้ำ นี่ครับ มากับทีมงาน สุรศรี โอ้
ไว้แดกครับ
บรรยากาศได้ หลังจากรุ่นเลขเขาก็ว่าอยู่ทงน้ำอยู่ครับบาทนี่ โอ้บรรยากาศได้ครับนี่ ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนาน
ตึกเย่
โอ้พี่ครับกำลังออกห่วง
เอาไอ้ต้นไม้ดอกฮ้อนแดดได้ยิน
นี่คือธงหนองบัวครับธงหนองบัว อ๋อนี่ ครับได้เกี่ยวแล้วได้เกี่ยวแล้วตากไว้นั่น นี่ครับ นี่ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับ บรรยากาศแบบดีลมวีวี ลมวีวี เบิ่งไปไหมเพิ่นครับ ลมวีวีนี่ครับมากับทีมงาน 3-4 คน พวกเพิ่น ทีมงานมันถ่ายรูปอยู่ครับ
ได้บ่งามมัน
นี่ครับ
แดดส่องเนาะ
ทีมงาน
มันม่วง
นะครับ มาเถียงนาหน่อย เถียงนาน้อยคอยนาง แต่ว่านางไม่มาหา นี่ครับ ฟังเสียงลมด้วยครับ
ไอ้กล้องเอียงนะเนี่ยให้จับเอียง
บรรยากาศแบบดีลมหนาวเริ่มมาอีกแล้วหลังจาก อันพายุเข้าว่างหันนี่ครับ เถียงนาหน่อยครับ
ไอ้กูบ่ฮู้คือลม
ปลูกกล้วยปลูกเก้ นี่ครับ บรรยากาศ ตอน4 โมงแลงครับ4 โมงแลงแดดอ่อนๆ สวนครัวรั่วกินได้ก็มีครับ
เอากูบ่งามเลย
ทางน้าน้อย มานำกัน
ไม่ใช่เป็นตัวอ้วน
มาครับ นี่ สวยงามสวยงาม โอ้ยลมพัด ลมพัดวีวี นี่ผมจะมา นี่ครับ นะท่านอาจารย์ป้อมฝากความคิดฮอดนะอาจารย์ป้อมแน่ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนี่ กลับขึ้นมาดำไว้กลับขึ้นมาเกี่ยวเข่าใส่เพิ่นเด้ออาจารย์เอ้ย เข่าสิได้เกี่ยวเด้ นี่ครับเพิ่นก็เกี่ยวละพุ่นมาแน่เด้ออาจารย์ พุ่นครับน้อง ความเป็นมาของหนองบัวพุ่นครับพุ่นน้องเพิ่นอยู่พุ่น นี่ครับ โอ้ย เขียวขจีเลยครับนี่ เขียวขจีไปหมดเลย ทีมงานเพิ่น
มันเหลือแต่นี่อะ
นี่
กับฟันมันยังโยกอยู่
แขวก็สิออก
รู้ว่าเบิ่งหน้านะ
เดินทางกลับครับอันนี้เดินทางกลับมา
บ่เห็นขับรถกลับไปเบิ่งเห็น
เดินทางกลับบ้าน
นี่เด้อครับบรรยากาศน้ำไร่น้ำนานะครับเนาะ
บ่ตอบว่า กับตัวนี้ ของใส่ไปเบิ่งดีๆ คือก็ ก็ผู้บ่าวอยู่บ่ไปส่องเบิ่งอยู่เห็นคอมเมนต์เห็นหยังกันกับผู้บ่าวอยู่ เห็นผู้บ่าว แชตหาอยู่ แชตความทรงจำบ่หรือหยัง
เนาะบรรยากาศน้ำไร่น้ำนาเนาะครับเนาะ
ขี่รถชมทุ่ง ขี่รถชมทุ่ง มาพี่น้องมา ไปจะกึ่ง ขี่รถกับผม คลิปนี้ไปแค่นี้นะครับ คลิปหน้าผมจะไปเป็นหยัง อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำไปด้วยครับสวัสดีครับ